สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า ตื่นขึ้นมามื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังพะนาพะนาพี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ค่ะ ฮัลโหล ยายลมมาทักทายนะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทั่วโลก วันนี้วันที่ 10 แล้ว เป็นวันที่หลายคนรอคอยมากเลยพรุ่งนี้ ยายลมก็รอคอยนะคะ ตอนนี้ยายลมอยู่ไสน้อ อยู่ทุ่งนาค่ะ ที่นาของฉันค่ะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ค่ะ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวยายสิกลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศเช้าๆเนาะ อีสานบ้านเฮาค่ะ ได้กลับกล้องมาแล้วจ้า งามบ่ค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลย สวยงามมาก วันนี้พระอาทิตย์ที่สวยงามมาก ขอบคุณพระอาทิตย์งามๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยเนี่ย บรรยากาศทุ่งนาเนาะ บรรยากาศทุ่งนา บ้านยายลมค่ะพี่น้อง ยายลมคนร้อยเอ็ดธวัชบุรีเนาะ โอ้ย เครื่องบินลงนี่เพิ่นแล่นผ่านนี่ดิค่ะพี่น้อง <laughs> แล่นผ่านอยู่เทิงๆ ยายเอ้ย ยายก็เลยกลับกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชม ช่องยูทูบน้อยๆของยายลม ฝากแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แหน่ เพราะกระดิ่งเนี่ยแก่งติ๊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 ง ว่าซั่นเนาะ ว่าไปค่ะ ยายลมเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีมาก ชอบพระอาทิตย์มากค่ะพี่น้อง ยายลมมากมากเนาะ <laughs> ยายลมชอบมาก จ๊ะเอ๋ค่ะ หลังจากชมพระอาทิตย์มาเบิ่งหน้าแม่ยายลมคือเก่านะ คนเก่าคนเดิมนะ โอ้ย ตอนนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ขอให้ผู้ข้าได้มีแบบปัจจัยสี่แบบเร็วๆ อยากขึ้นมาอยู่บ้านแล้วเด้ อยากขึ้นมาอยู่บ้าน ลูกค้าเฮ็ดผมบอกว่าขอก่อนนะลม ขอ 10 ปีพะนะ ลูกค้าขอ 10 ปีแหมพี่น้อง ลูกค้าเฮ็ดผมแหม ลูกค้าก็น่ารักมากเลย ถามว่าคิดถึงทุกทุกนั่นเลยค่ะ แต่อีแม่บอกให้มาอยู่บ้านกะสิได้มีโอกาสได้มาอยู่อยู่ดอกเนาะ ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงแล้วพี่น้องชาวยูทูบทั่วโลกละ